การศึกษากันชั่วคราวหมายความว่าเอาไว้เป็นเครื่องนำไปพืติปฏิบัติแต่สำหรับเรื่องบุคคลตัวอย่างนี้วันนี้ก็จะไม่ขอนำพระสูตรมากล่าวจะนำเรื่องราวที่ผมเองผ่านมาเป็นการตายวาระที่สองได้ยลืมว่าก่อนที่ผมจะตายผมมีความเคารพ ในพระธรรมส่วนหนึ่งทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความมาจบทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นั่นก็คือใช้คำภาวนาว่าพุโทโธเป็นปกติแต่สำหรับว่าตอนหลังนี้ตอนที่ขณะที่มาบวชหลวงพ่อปานมีกฎให้ปฏิบัติคือหนึ่งในจรณะสิบห้าประการ ต้องทรงกำลังให้ครบถ้วนประการที่สองบารมีสิบประการต้องทรงกำลังไปจำใจประการที่สามกรรมฐาน40ส,สอย่างต้องรู้ครบถ้วนบริบูรณ์และก็ทำได้เระการที่สี่จะต้องมีจิต ประกอบวิธีคิจของสงฆ์ทุกอย่างที่จะพึงกระทำมื่อเวลานั้นเป็นเวลาที่ผ่านมาจากการตายวาระที่หนึ่งแล้วเข้ามาอุปสมบทแต่ว่าในเวลาที่จะพบกับความตายครั้งที่สองนี้ผมไม่ได้อยู่ที่วัดบานมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอย,ยุธยาเพราะว่าเวลานั้นหลวงพ่อปานมรรณภาพแล้ว ต้องไปศึกษาพระบาลีอยู่ในกรุงเทพภาระในเวลานั้นบรรดาท่านทั้งหลายผมมีภาระหนักมากหนึ่งต้องปกครองพระอยู่สี่สิบองค์เศษและบริการในสองพระองค์หนึ่งในวัดนั้นก็มีกฎว่ารับลูกศิษย์ได้องค์ละสองคน ก็มีเด็กพิรุษิทธิ์ที่มีประจำอยู่แปดสิบคนเศษภาระของผมต้องปกครองด้วยและรเลียงดูด้วยเป็นนักเทศเทศได้เงินปีมากๆแต่ก็ไม่เคยมีเงินเหลือเพราะว่าสมัยนั้นพระในกรุงเทพมีความลำบากมากบินาบาทไม่พอฉัน จะพอก็แต่เพียงตอนเช้าเท่านั้นตอนเพนไม่มีโ <c oughs> ดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสำหรับเด็กวัดก็เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาพ่อแม่เขาไป่ฝากเขาก็รับรองทุกอย่างเรื่องอาหารการบริโภคไม่ต้องเกี่ยวข้องเขาจะส่งอาศัยได้ที่อาศัยนอนเท่านั้นแต่เมื่ออยู่เข้าจริงๆ ก็ปรากฏว่าอย่างดีแกก็ห่วงอยู่สองเดือนนอกจากนั้นก็เป็นภาระของผมเมื่ออยู่ด้วยก็จําจะต้องเลี้ยงต้องดูเป็นภาระหนักฉะนนั้นเงินจากการเทศการสวดไม่เคยเหลือติดกระเป๋าเป็นค่าหาหายการบริโภคดีไม่ดีเสื้อกางเกงแกไม่มีค่ารถไม่มีก็ต้องให้ไปด้วย นี่เป็นอันว่าเขาสลูกไปมอบให้แก่วัดจริงๆไม่ได้ส่งเสียลกูกเป็นส่วนใหญ่และนอกจากนั้นงานปกครองก็หนักเป็นครูสอนนักธรรมด้วยแล้วก็ต้องเรียนบาลีด้วยภารกิจแห่งการทำสมณธรรมเกือบจะไม่มีกำลังจิตในตอนนี้ก็ทรงอยู่เพียงว่าในขั้นอุปจาระสมาธิบ้าง บางทีก็อาจจะถึงฌานสมาบัติบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ดีนักถ้าจะพิจารณาตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันจะพล่องๆล่องไปมากในเมื่อมีภาระมากมีกิจมากอย่างนี้การที่จะใช้เวลาจเจริญสมนธรรมโดยเฉพาะมันก็ทำไม่ได้แต่ถ้ว่าผมก็เป็นคนมีนิสัยอย่างหนึ่ง คือไม่ยอมให้รมว่างเฉยๆเวลาว่างจากการงานผมก็ทำงานตามเรื่องตามราวของผมงานของผมก็คืองานของจิตดีไม่ดีเพื่อนๆมาคุยด้วยกันบางครั้งผมก็เกือบจะฟังไม่รู้เรื่องก็ห่วงกำลังจิตคิดว่าความดีที่ได้ศึกษาไปจากหลวงพ่อปานมันจะสูญเสียไปสมหมด แต่เด่าว่าการที่จะใช้เวลาที่ปปฏิบัตินั่งเจริญสมาธิมันมันหาไม่ได้ได้อยก็เวลาว่างคือเวลาเดินขณะตอนเช้าไปบิณฑบ,บาตนี่เป็นโอกาสสำคัญ <c oughs> ตั้งแต่เดินไปถึงเดินกลับก็พยายามรักษาลมอยู่ตลอดเวลาเวลาฉันอาหารฉันองค์เดียวไม่มีใครเขากวน พพระรู้สึกฉันออกไปเวลานั้นก็ใช้เวลาอีกเป็นเวลาหนึ่งที่ใช้เวลาที่พิจารณาเป็นอาหารเรปฏิ่โกดสัญญาแล้วก็มีความรู้สึกอยู่ว่าคนที่กินข้าวอยู่อย่างนี้ mm hmm. เช่นเดียวกับผม mm hmm. เขากินกันมามากแล้วก็ตายไปจำนวนนับไม่ถวนดังนั้นการกินของเราจรึงไม่มีความหมายในเรื่องรสอร่อย มีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือกินเพื่อย,ยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้นแล้วคิดอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายอย่างกับชาวบ้านเขาตายแล้วความตายของเราจะไปทางไหนมันก็เป็นเรื่องของกฎของกรรมงานหนักมากที่สดุดการเรียนบาลีบรรดาสนันหลายหนักในการท่อง แล้วก็ต้องหนักใิการซ้อมซ้อมเรื่องของตัวเองที่จะต้องไปเรียนเมื่อเรียนกลับมาแล้วได้รับคําสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ก็ต้องกลับมาซ้อมเพื่อความทรงจําให้ความรู้ทรงตัวและก็ต้องทําการบ้านสําหรับการสอนก็ต้องเตรียมการสอนในการดูหนงังสือ แล้วก็เตรียมปัญหาไปเพื่อนักเรียนนักศึกษากลับมาก็ต้องนำปัญหาของนักเรียนนักศึกษามาตรวจ <c oughs> เป็นอันว่าเวลาวันหนึ่งวันหนึ่งหาเวลาว่างยากเต็มทีเรื่องที่จะใช้เวลาไปเที่ยวเตรมันไม่มีจะมีเวลาอยู่นิดเดียวคือเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกา ก็จะหาเวลาไปเดินเล่นรอบๆบบริเวณวัดเพื่อจิตใจมีรมโปรง่งหลังจากนั้นจิตก็จมอยู่กับตำราตลอดเวลาเมื่อว่างจากตำราก็ใช้จิตกําหนดจิตรักษารมณ์จิตเท่าที่จะพึงทำได้ถ้าดูอาการจริงๆแล้วผมว่าผมเลวลงกว่าเกา่าถ้าจะไปเทียบกับอารมณ ก็รู้สึกว่าเรามันว่างวางชอบกนเวลานั้นผมรู้สึกว่าจะเป็นคนพูดน้อยมีคนหลายท่านด้วยกันที่เขามาพบในตอนหลังเขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าพระองค์นี้จะบวชอยู่ได้นานเพราะว่าในเวลานั้นเวลาเดินปิณธบาตรแตอยู่ที่ไหนก็ตามผมเป็นคนเฉย เวลาจะพูดกับพูดโดยธรรมโดยเฉพาะในกิจที่จำเป็นโดยมากไม่พยายากจะพูดกับใครทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากลัวเกสรจะร่วงคำว่าเกสอนก็คืออารมณ์ของสมาธิและวิปัสสนาญาณตอนนี้ดีไม่ดีไม่ร่วงเอาเฉยๆ สิ่งที่เราวังที่สุดก็คือนิวนรณ์ห้าประการนี่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากเพราะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราบวชที่จะเรียกว่าเนคขมะบรมีถ้าราบลอยให้นิวนรณ์ห้าประการนี้เป็นเจ้าประจำโัวใจของเราเราก็ไม่สามารถจะเรียกตัวได้ว่าเนคขมะบรมีแน่นอน ในบริการหนึ่งนั่นก็คือบารมีสิบเจรณะสิบห้าประ, 10, ระรการรวมความว่าสิ่งทั้งหมดนี้จะต้องทรงตัวอยู่เป็นปกติแล้วการพิจารณาร่ารงกายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราอันนี้ก็ต้องทรงตัวอยู่เป็นธรรมดา แต่มันก็ทรงได้ดีไม่มากเพราะใจมันก็ไปห่วงตำราสำหรับเรียนห่วงตำราสำหรับสอนรวมความแล้วรู้สึกว่าตัวเลวกว่าเก่าแต่ได้ว่าธนาลายวันปีนั้นถ้าผมจำไม่ผิดมันหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี่ผมจำไม่ได้แน่นะ ว่าจะเป็นพอสอเท่าไรเพราะว่าไม่ได้จดพอสอมา <c oughs> เป็นนั้นว่าวันหนึ่งในตอนเช้าความจริงเวลานั้นไอ้โรคระบาดหนักมันก็เกิดกับประชาชนเหมือนกันเวลานั้นเขาเป็นโรคไทฟอยกันมากอย่าลืมว่าผมตายครั้งที่หนึ่งนั่นก็คือมีโรคอะฮิวามาก ครนนี้โรคไทฟอยด์เล่นงานชาวบ,บ้านหลังสงครามโรกครั้งที่สองยารักษาโรคยังดีไม่พอยังไม่คม่อยจะมีเพราะยาของเราขาดวันหนึ่งผมฉันยาขนาดหนึ่งยาขนาดน,นี้เป็นยาเขาบอกว่ายาดีมากถ้าใครกินเข้าไปแล้วก็จะมีความสุขเป็นยาต้ม แต่ความจริงก็ไม่ได้กินแต่ผมคนเดียวคนอื่นเขากินกันมาก่อนในคณะที่อยู่ร่วมกันทุกคนก็บวรยาขนาดน,นี้กินแล้วมีความสุขมีความสบายท้องโปรง่งใจโปรง่งสมองโปรง่งเหมาะแก่นักเรียนนักศึกษาและท่านนิชัยสมองพระอื่นกินแล้วมีความสุขผมก็ลองบ้าง พระเรรินมาให้ตามที่ท่านท่านเคยฉันมันก็ไม่มากไปไมายประมาณของมันก็ประมาณอยู่แค่ประมาณครึ่งถ้วยชาไม่น่าจะมีเป็นโทษแต่พอฉันยาขนาดนั้นเข้าไปไม่นานถ้าเวลาประมาณสักสิบห้านาทีท้องก็เริ่มถ่ายหนักถ่ายสามครั้งหมดแรง ตอนหมดแรงนี้เองจิตวิวมีอาการเหมือนกับมีอาการครั้งแรกจำได้แต่ถ้่ว่าความรู้สึกปวดมลในท้องมันมีอยู่บ้างก็ใช้กำลังใจเข้าขมเท่าที่จะพึงทำได้ตอนที่ใช้กำลังใจเข้าขมนี่รู้สึกว่าไม่หนักเพราะอะไรทุกเวทนานหนัก มันทั้งเสียดทั้งปวดในท้องอาการเหมือนเดิมนี่เป็นอันว่าผมกล้าพยากรณ์ได้ว่าถ้าผมจะตายจริงๆมันก็เออโลกเกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวกับเพาะนี่แหละเพราะถ้ามันจะเอาตายคราวไหน <c oughs> คราวใดที่จะมีการอับปางของชีวิตมันก็เป็นโลกกระเพาะนี่เป็นเรื่องสำคัญเป็นอันว่าการป่วยคราวนั้นทั้งปวดทั้งเสียด ว่าการปวดเสียดเริ่มขึ้นตอนนี้เองบรรดาท่านทั้งหลายกำลังใจก็มีความคิดว่าชีวิตของเราคราวนี้เราอาจจะตายก็ได้ยังไงยังไงเราก็ต้องตายแน่เพราะว่าสภาพการมีเบืนครั้งแรกไม่ได้ผิดกันเว้นไว้แต่ว่าการเป็นคราวนี้รวดเร็วกว่าเก่า ก็นอนลงไปยาจะฉันมันก็ไม่มีเพราะหลังสงครามโรกครั้งที่สอง <c oughs> มียาแก้อื่นไม่มีก็มีแต่ยาหอมเล็ก,ลก,ลกๆน้อยๆก็ฉันเข้าไป <c oughs> เวลานอนป่วยลงไปจริงๆกลับจิตมีความรู้สึกสบายทุกขเวทนามันเกิดขึ้นกับกายอย่างมากแต่มีความรู้สึกว่าเราอาจจะตายก็ได้ นี่มันมีความรู้สึกว่าเราจะตายก็ตัดสินใจว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรทั้งหมดเป็นของเราแม้แต่ร่างกายเพลน,นี้มันก็กาลังจะพังเป็นวาระของมันแต่ว่ามันจะมีสภาพเป็นอย่างไรเป็นเรื่องของมันแต่การตายคราวนี้เราก็ไม่ได้มีความมุ่งหมายว่าจะไปไหน เพียงรักษากำลังใจให้เป็นสุขเวลานั้นร่างกายถึงจะมีทุกขเวทนาหนักแต่ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ผมคิดว่าผมเลวลงแต่พอจิตเข้าจับเข้าถึงระดับนี้ปรากฏว่าจิตมันมีกำลังดีขึ้นดีขึ้นตรงไหนมันมีความโปร่งมีความสบาย ทุกเวทนาใดๆที่ปรากฏก็ไม่มีความรู้สึกตอนนี้เขาเรียกกันว่าอารมณ์ที่เราสะสมไว้ทีละน้อยๆตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก <c oughs> มาถึงตอนเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่กับหลวงพ่อปานใช้อารมณ์เครียดแต่ว่าเวลานี้อารมณ์ถอยลงก็มีภาระมากเข้าใจว่าจะเลวลง มีเพราะอสศัยการสั่งสมตัวที่เล็กๆและน้อยในการเจริญสมถาวิปัสนาน่าใสเมตตาบารมีที่เคยปฏิบัติมันก็มารวมตัวกันแทนที่จะหนักในด้านทุกขเวทนากลับมีอารมณ์จิตสบายมีความปโปรง่งอารมณ์จับจูแต่เพราะคำว่าพุโทโธ พอจิตจับคําว่าพุทโธคนนึกว่าพระนามนี้เป็นพระนามความดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเราจะไปที่นั่นถ้าวาสนาบรารมีมีไม่ถึงก็จะขอพยายามไต่เต้าไปทุกขันจนกว่าจะพบพระพุทธเจ้าให้ได้ <c oughs> นี่เป็นอนุากำลังใจของผมของผมก็ยังถือพุทธานุสติกรรมฐานเป็นสําคัญถึงแม้เวลานี้ก็เหมือนกันผมยังไม่ได้ทิ้งเวลานั้นรู้สึกว่าสายตามองสั้นเข้ามาทีละน้อยละน้อยมองที่แรกเห็นไกลขนาดเดิมต่อมามันสั้นเข้ามาทุกทีทุกที สั่นเข้ามาจนกระทั่งพระกับเนนนั่งอยู่ข้างๆมองไม่เห็นพระไม่เห็นเนนแต่จิตใจก็จะมีความโปรง่งจิตใจมีความสุขทุกขเวทนาไม่ได้เบียดเบียนตอนนี้ถ้าจะพูดกันก็ถือว่าจิตอารมณ์จิตเป็นฌานนั่นเอง นี่ท่านันหลายจนจำไม่ว่าอารมณ์จิตที่เป็นฌานน่ะไม่ได้หมายความว่าเคร่งเครียดตัวแข็งเมื่คนจะตายไม่เจงันก็คืออารมณ์ใจสบายอารมณ์ใจที่ไม่ยุ่งกับทุกขเวทนาเขาเรียกกันว่าอารมณ์อุเบกขาอารมณ์ <c oughs> ตอนนี้ขอท่านนโปรดทราบว่าเป็นเรื่องของฌานโลกีโดยเฉพาะใจมีความสุขใจมีความสบาย ในอากาศหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นแพรวพราววิทยิเทวดาเหล่ากลมเทวดานางฟ้าบางคนก็มายกมือไหว้บางบางท่านก็มานั่งกใกล้ๆเอามือลูบเอามือไล่บาง <c oughs> บางท่านก็สนทนาปราศัยที่ควบาจาที่ไพราะทำให้ลืมร่างกายลืมทุกขเวทนาทั้งหมด ตอนนั้นมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าร่างกายมันใหญ่โตมากเหมือนกับถ้ำหลุกใหญ่แต่ว่าตัวของเราจริงๆนั่งอยู่ในถ้ำมันมีเครื่องประดับแพราวมีสภาพเหมือนพรมแต่ว่าสวยมากคราวนี้ร่างกายสวยกว่าคราวก่อนมากนี่ทำยังไงตอนนี้ก็มานั่งตัดสินใจ ว่าเราควรจะอยู่ต่อไปหรือว่าควรจะไปซะจากร่างกายอันนี้เรื่องความหยาย่วงใยร่างกายไม่มีในขณะนั้นใจมีความสุขกายใหม่ที่ได้มาสวยสดงดงามมีความเบามีสภาพเป็นสุขไม่มีความหนักเหมือนกายเก่า เพ่งกายเก่าโตเท่าถ้ำของพวกเขาพวกเขาหนึ่งกว้างขวางมากต่อมาก็มานั่งตัดสินใจใหม่ว่าถ้าข้าพเจ้ายังจะควรอยู่หรือควรไปถ้าหากว่าจะควรจะไปก็ขออย่าให้มีอะไรปรากฏขึ้นถ้าหากว่าควรจะอยู่ต่อไปขอฉับพลรนรังสีรัศมีหกเกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าควยพุ่งมาเป็นเทดาน พออธิษฐานเสร็จก็ปลายกฏว่าฉับพันณรังสีรัศมีหุบกายขขงองสมององสมเด็จปะสสมมาสมพุทธเจ้าผู้มาเป็นพันดาลทรงอยู่ประมาณห้านาทีก็หายไปก็ามานั่งคิดในใจว่าการอยู่ต่อไปกับการไปคราวนี้นี่ใครจะดีกว่ากันมันยังไม่แน่ถ้าอยู่ต่อไปถ้าเลวกว่านี้เดียวเท่านี้เราก็ไม่ควรอยู่ อยู่ไปก็เหน็ดเหนื่อยขาดทุนรบล่าถ้าอยู่ต่อไปจะดีกว่านี้ก็ควรอยู่ยังได้อธิฐานีกครั้งหนึ่งว่าถ้าอยู่ต่อไปถ้าจะมีวาสนาบารม,มีในด้านสมณธรรมเรื่อยงยศถาบรรดาศักดิ์ไม่เคยพูดถึงถ้าจะดีกว่านี้ก็ขอได้โปรดให้มีทักษะฉับพันรังสีรัศมีฮบรการ ขององค์สมเด็จพระวิชิตามารป่วยพุ่งมาแล้วก็วนเป็นทักษิณาวัตรถ้าอยู่ต่อไปจะมีความดีเท่าเดิมและเร็วกว่าเดิมก็ขอพระพระสม,มีท่านหระการจงหยาปรากฏพอดิฐานเสร็จก็ปรากฏว่าฉับพันรางสีและมีหระการพระองค์สมเด็จพระวิชิตามารป่วยพุ่งมาแล้วก็วนเป็นทักษิณาวัตร เป็นอันว่ามีความเข้าใจว่าถ้าอยู่ต่อไปความดีจะดีกว่าเดิมจึงได้ตัดสินใจอยู่พอตัดสินใจอยู่ในขณะเดียวกันนั่นเองเมื่อฉับพันรางสีรัศมีหประการขององค์สมเด็จพระวิชิตมานหายไปก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งนุ่งขาวห่วมขาว แต่ความจริงท่านบอกภายหลังว่าน,นุ่งเหลืองห่มเหลืองเห็นเป็นขาวเอายาก้อนหนึ่งมาถวายเพราะว่านีมนตฉันยาก้อนนี้รับยามาฉันมันมีรสเหมือนกับดินธรรมดาท่านก็บอกว่าร่างกายที่ป่วยคราวนี้ขาดธาตุดินธาตุดินบกร่อง เมื่อฉันยาเข้าไปแล้วแต่ยานี่รสเหมือนดินไดกลิ่นหอมเป็นพิเศษนวท่านก็บอกว่าวันมรืนนี้ที่รับเทศไว้ที่จังหวัดสมุทรสงครามไม่ต้องให้ใครไปแทนฉันยานี่หายร่างกายจะมีกำลังจึงได้เรียนถามนั้นว่าท่านคือใครท่านผู้นั้นยิ้มท่านเถามว่าจำโยไม่ได้หรือ นิยมมาในเขตพระก็เลยต้องนุ่งผ้าเหลืองห่มเหลืองแต่ความจริงเครื่องแบบของโยมจริงๆเมื่อเข้าเครื่องครบมันเป็นสีเขียวเท่านี้ก็เป็นทราบชัดว่านั่นท่านบนนั่นคือพระอินนั่นเองเพราะว่าพระอินนั่นท่านเคยรับรองว่าท่านเคยเป็นบิดามาหลายแสนกลับแล้ือหลายแสนชาติเหมือนกันว่ากันนานนะัก เมื่อท่านยาได้สัญญาแล้วท่านก็ถอนตัวกลับตอนนี้ก็มีความรู้สึกตัวขึ้นมาไม่ทราบว่าเวลากายมันผ่านไปสักกี่ชั่วโมงเพราะว่าบริเวณนั้นทั้งคนทั้งพระทั้งนีนเต็มไปหมด <c oughs> เขาแจ้งบอกว่าท่านตายไปทั้งหลายชั่วโมงกวาาจริงก็ต้องคิด ว่านั่นมันยังไม่ตายทําไมเขาจึงรู้สึกว่าตายแล้วเมื่อความมีความรู้สึกกมาก็รู้สึกว่าเรี่ยวแรงนี่มันดีผิดปกติดีเสียกว่าเดิมเมื่อก่อนที่ยังไม่ป่วยสิอีกยิงถามท่านนั้นหลายเหล่านั้นว่าทําไมท่านยังบอกว่าตายแต่ความจริงผมไม่ได้ตายามมีความรู้สึกอยู่เสมอนี่นก็มีหมออยู่ใกล้หมอเขาก็บอกว่า ท่านตายแน่ครับผมมานี่อยู่ช่วยแก้กอยู่ตั้งนานทํายังไงยังไงอาการไข้อาการของท่านก็ไม่ดีขึ้นผมคือคิดว่าจะไม่ฟื้นแต่ว่าอยู่ดีๆท่านก็กลับมีลมให้ใจขึ้นมาเฉยๆต้องตายแน่เวลานั้นก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้มีพระคุณใหญ่ท่านหนึ่ง <c oughs> นั่นก็คือท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์ว่านงคารามซึ่งเป็นพระที่คนกับการบูชายอย่างยิ่งมีปฏิปทาคล้ายคลืองหลวงพ่อปานเพราะในขณะที่ปรากฏ่ารมปลานไม่มีที่ก็เรียกมาตายตอนนั้นท่านมีวันชาไว้ว่าจงอย่ายุ่งกับร่างกายของพระองค์นี้จึงขวาจะได้รับคำสั่งให้ใจการศพ ถ้ายังไม่ได้รับคําสั่งให้จัดก,การศพเมื่อไรห้ามแตะต้องกายปล่อยให้นอนไว้อย่างนั้นใครจะเข้าไปยุ่งแต่ว่าถ้าจะให้การรักษาพยาบาลทําได้ทําการแก้ไขทําได้แต่ว่าการคิดว่าจะมัดสายกระสังจ้าน้ําฝนที่จะนาจะอาบน้ําศพที่จัดการเผาห้ามคิดนี่เป็นอันว่าพระคุณเจ้ารูปนี้เป็นพระที่ควรในก,การบูชา อง์นี้นะ่ะไม่มีใครรู้ท่านว่าท่านเป็นอะไรรู้แต่เพียงว่าท่านเป็นเจ้าคุณท่านเป็นสมเด็จแต่ถ้าว่ากําลังจิตของท่านที่บรรดาท่านทั้งหลายหากว่าท่านไม่มีความรู้พิเศษจริงท่านก็ต้องยอมให้เขาจัดการศพดีไม่ดีผมเมื่อขณะที่มีความรู้สึกก็อาจจะถูกสายกระสังมัดตรึงจนจงขยับตัวไม่ได้ และก็อาจจะตายไปเพราะสายกระสังรัดคือให้ใจไม่ออกก็ได้ท่นนี้ชื่อว่าเป็นการตายครั้งที่สองแต่ตายแล้วยังไม่ไปเพียงแค่แค่ตั้งท่าว่าจะไปที่นำมาเล่าให้แก่บรรดาท่านอังหลายได้รับทราบก็เพราะว่าการทรงจิตอยู่ในจรณะสิบห้าบรมีสิบอิธิบาทสี และก็พรมีหารสี่การละอกะติสี่เป็นความดีที่สามารถจะทำตนของตนให้เป็นที่พึ่งแก่นตนได้เป็นอย่างดีตามที่องค์สมเด็จพระจินาสีบรมศาสนดาสมมาสัพพัทธาส้าทรัว่าอัตตาหิอัตนโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน โกหีนาโปโรสิยาใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ออ่ะ,อะแล้วก็เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วไซเราก็จะได้ที่พึ่งอันบุคคลพึงได้โดยยากนี่เวลามันจะหมดเลยไม่พูดถึงเวเถึงบาลีเป็นอันว่าสำหรับเรื่องกายตายในวาระที่สองนี้เวลาหมดแล้วนี่ท่านก็ต้องขอระงับไปก่อน